ในวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2567 วิทยาลัยเทคนิคลำปาง นำโดยนายณัฐนนท์ ผู้อริยพงศ์ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคลำปาง ได้มอบหมายให้นายธนพลทิพย์กัญญานนท์ รองผู้อำนวยการฝ่ายแผนงานและความร่วมมือได้ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจครูนักเรียนนักศึกษาในการปฏิบัติงานโครงการบูรณาการการพัฒนาทักษะทางวิชาชีพกับการเสริมสร้างคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียนอาชีวศึกษา Fix It จิตอาสา พุทธศักราช 2567 โดยมีการจัดทำมาตรฐานการปฏิบัติงานตามยุทธศาสตร์ประชารัฐที่มุ่งเน้นการบูรณาการ โดยได้รับความร่วมมือจากภาครัฐภาคเอกชน และภาคประชาสังคม และมีกิจกรรมหลักคือ 1. บริการซ่อม 2. บริการสร้าง 3. บริการพัฒนาโดยวิทยาลัยเทคนิคลำปางปฏิบัติงานณองค์การบริหารส่วนตำบลนิคมพัฒนาอำเภอเมืองจังหวัดลำปางในระหว่างวันที่ 10-11 กุมภาพันธ์ 2567 บริการซ่อม Repair เป็นการบริการซ่อมเครื่องมือ เครื่องจักรกลการเกษตร ยานพาหนะ เครื่องใช้ไฟฟ้า เครื่องใช้ในครัวเรือน และอื่น ๆ รวมไปถึงการให้คำแนะนำวิธีการใช้ บริการสร้าง ELD เป็นการสร้างอาชีพใหม่หรือต่อยอดอาชีพ โดยมีการสำรวจอาชีพตามความต้องการของชุมชน และจัดทำหลักสูตรอาชีพหลักสูตรการเป็นผู้ประกอบการรวมไปถึงการจัดอบรมโดยวิทยากรผู้เชี่ยวชาญหรือครูรวมกับนักเรียนนักศึกษา บริการพัฒนา Top Up เป็นการพัฒนาผลิตภัณฑ์ของชุมชน โดยครูนำนักเรียนนักศึกษาเข้าไปศึกษาเรียนรู้ และนำเทคโนโลยีรวมไปถึงการสร้างนวัตกรรมรวมกับชุมชน เพื่อเพิ่มมูลค่าจนกระทั่งส่งเสริมการรับรองมาตรฐานคุณภาพผลิตภัณฑ์ชุมชน และต่อมาทางวิทยาลัยเทคนิคลำปางได้จัดทำมุ้งลวดประตูเลื่อนให้กับทางศูนย์พัฒนาเด็กเล็กองค์การบริหารส่วนตำบลนิคมพัฒนา จังหวัดลำปาง